ตลอดระยะเวลาการเล่นเกมถังซานสัประยุทธ์วิญญาจารย์มา ไม่ว่าจะเป็นจีน ไต้หวัน หรือว่าไทยเองก็ตาม จารย์เองเนี่ยก็ได้พบปะกับการสุ่มตัวละครที่มากมายนะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาเจอกับตัวละครที่สุดยอดอันดับที่โผล่มาในทุกตู้โผล่มาบ่อยสุดๆ จากประสบการณ์การเล่นเกือบ สอง ปีสำหรับเกมใกล้ฉลองครบรอบ สอง ปีแล้ว จะมีตัวละครตัวไหนกันบ้าง จะตรงใจกับใครหลายๆคนที่เจอกันเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เบญจมาศหรือว่าเบญจมวย ตัวละครสายโจมตีค้อนที่เรียกได้ว่าโผล่มาโผล่หน้าโผล่ตามาเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะโผล่มาไม่เยอะ แต่บอกเลยว่าจีนกับไต้หวันเนี่ยเนืองแน่นมากๆ เป็นตัวที่เอามาเนี่ยปลูกได้เป็นไร่เลยนะสำหรับดอกเบญจมาศตัวนี้ ตัวละครนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขามีดาวลุ้งดาวดำเนี่ยคงทะลุหลอดทะลุประหลอดไปแล้ว ด้วยตัวละครของมันเนี่ย mechanic ของมันเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันก็ไม่ใช่เป็นตัวละครที่เลวร้ายนะครับ ยิ่งเริ่มต้นเกมการเล่นกับอาวุธลับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ยิ่งเล่นคู่กับมานาศูนย์สองขั้วสยบพรมแดน เป็นตัวที่น่ากลัวมากใน พี วี พี แต่บางทีก็อยากจะถามนะครับว่าจะโผล่มาทำไมนักหนาดาวมันแค่ห้าไม่อยากให้มันโผล่มามากนะครับ ช่วยไปแชร์ให้คนอื่นบ้างนะไม่ไหวแล้ว อาอิน ตัวละครสาย support ตัวแทงที่มีประโยชน์สุดๆ มั้ง แต่อย่างน้อยนะครับอาอินเนี่ยเป็นตัวละครที่มีโล่ที่หนามากๆ และเรียกว่าหนาที่สุด ยิ่งเล่นกับถังห้าวเนี่ยยิ่งช่วยให้การเล่นถังห้าวเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ไม่ได้มองว่ามันเป็นตัวที่อ่อนนะครับ แต่ถามว่าจะโผล่มาทำไมนักหนาทุกตู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ เอส พี ตู้สุ่มแบบไหนก็ตามนะครับอาอินพร้อมจิตพร้อมใจที่จะโผล่หน้าโผล่ตามาโชว์ความสวยความงามให้กับเราเนี่ยได้เห็นอย่างเนืองแน่น อยากจะบอกนะครับช่วยไปแชร์ให้คนอื่นบ้าง บางคนนี่ยังไม่มีอาอินเลยด้วยซ้ำไม่ต้องมาหาจารย์เยอะก็ได้นะ กายแท้วิญญาณยุทธหน้าหน้า โอ้โห ตัวละครจิ้งจอกที่โผล่หน้าโผล่ตามาจนห้าไฟลุงทะลุประหลอดเช่นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันอาจจะโผล่หน้าโผล่ตามาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเซิร์ฟไทยจานนะครับ บ้าหรือเปล่าผ่านมาแค่ สองสาม ตู้ห้าไฟลุงไปแล้วโผล่หน้าโผล่ตามาจนจานคิดว่าอยากให้จานเอาลงเล่นใช่ไหม รู้ครับว่าสามารถเอาไปสู้กับเสือได้ดี เอาไปสยบเสือได้ แต่บางครั้งเนี่ยโผล่หน้าโผล่ตามาไม่ต้องเยอะขนาดนั้น แบ่งๆแจกจ่ายให้ตัวอื่นบ้าง กายแท้ตัวอื่นยังดูเงียบๆเงาๆกันอยู่เลย อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ จอกจอก กายแท้วิญญาณยุทธปู่พิษก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งกายแท้นะครับที่โผล่มาในเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟไต้หวันของจานเนี่ยเยอะมากๆตอนนี้ปัจจุบันเซิร์ฟจีนจานทะลุร้อยดาวลุงไปแล้วมั้งไฟลุงทะลุท่วมแบบ ไฟไหม้ป่าไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย คือจานเข้าใจความเก่งของเขานะครับจานชมนิดเดียวว่ามันเก่งเนี่ยมันโผล่มาในทุกตู้เลยโผล่หน้าโผล่ตามาฟอฟอใส่จานตลอดนะจานอยากจะบอกว่ากายแท้ตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะครับพอๆกับกายแท้หน้าๆแหละมาด้วยการจับมือมาด้วยกันบางทีมาแพ็คคู่เลยนะมาสองทองอุตส่าห์ดีใจโอ้โหกายแท้หน้าหน้าปู่พิษโอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทะละละลาด ตัวละครที่ทุกคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงนะครับคือจู่ชิง จู่ชิงเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะตีกระดูกได้ พี วี พี ก็เก่งนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะโดนกดหรือว่าโดนบีบจากสายควบคุมเยอะก็ตามตัวละครน้องเนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆอันนี้พูดจริงๆว่ายิ่งมีกายแท้ยิ่งสามารถตีกระดูกทำ damage ได้อย่างดีแต่ว่าครับตัวละครจู่ชิงเนี้ยเนี่ยเป็นตัวละครที่เกาะติดเซิร์ฟจีนของจานอย่างแน่นเหนียวเหนียวแน่นเลยไม่ว่าจะเป็นตู้ไหนก็จะโผล่หัวออกมา สองสาม ตัวเป็นอย่างน้อยตลอดตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมาทำไมนักหนาส่งกายแท้มียันยุทธมาก็ยังดีแต่ว่ากายแท้มันเป็นกายแท้เริ่มต้นเติมเงินนะสิเสียดายเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ยโอ้โหโผล่มาเลยเห็นม่วงๆวิ่งมาเป็นตัวโอ้เรียบร้อยน้องเจียงจูเอ้ยน้องจูชิงเอ้ยถูกแล้วไปแบ่งแชร์คนอื่นบ้างครับบางคนบอกยังไม่มีเลยเนาะ เยี่ยนตัวละครสาย support ตัวแท้อีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ต่างเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยต่างขนานนามกันว่าเทพจุติแห่งโลกวิญญาจารย์เพราะว่าไม่ว่าใครเนี่ยต่างจะต้องคอยเจอคอยเจอ การเจอตัวละครนี้ในตู้ทุกตู้ที่ต้องโผล่หน้าโผล่ตามาโผล่มาจ๊ะเอเราเนี่ยสักหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยตัวละครเยี่ยนจารย์อยากจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันหรือไทยเนี่ยเป็นตัวละครคู่บุญคู่บารมีของจารย์เลยโผล่มาทุกตู้ตู้แพ็กเกจตู้เพิ่ม rate หรือแม้จะเป็นแพ็คที่เป็นรางวัล step ก็ยังโผล่ออกมาตัวละครมันห้าดาวแดงไปแล้วอยากจะบอกไม่ไหวแล้วนะจ๊ะแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับโดยเฉพาะกิจวันเสาร์เนี่ยถ้าใครได้เล่นแล้วมี buff อมตะกันตายบวกกับเยี่ยนกันตายอีกสอง turn โอ้โหยืนชิวๆเล่น damage กันสบายๆเลยนะแต่มันต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาไม่ต้องโผล่มาเยอะ top หนึ่งในดวงใจ สิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ top ดวงใจตลอดกาล ปู่ใบของเราหรือเมิ่งเซินจี้นั่นเองตัวละครนี้เนี่ยคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะในการสุ่มตู้ตัวละครไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันหรือว่าไทยเนี่ยต่างได้ขนานนามว่าผู้มาก่อนการคือเรียกได้ว่าถ้าหากว่าอาจารย์สามารถซื้อหวยได้งวดนี้ต้องมีปู่ใบโผล่มามันโผล่มาแน่นอนครับโผล่มาจนจารย์ไม่รู้ว่าจะโผล่มายังไงมาจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีมาจนไม่รู้ว่ามึงจะโผล่มาทำไมนักหนาถึงขนาดนามว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอยากให้ทำแหวนแปดจารย์ทำใจไม่ได้จริงๆนะครับที่ทำแหวนแปดแต่ถ้าหากว่าทำแหวนแปดไปให้แล้วเนี่ยปู่ใบไม่โผล่หัวมาให้เราเห็นอีกอันนั้นจารย์จะทำเลยนะมีสัญญาไหมอ่ะอย่าโผล่หน้ามาอีกเลยไม่ไหวแล้วโผล่มาทุกตู้เกินเล่นมาสองปีทำร้อยดาวแดงได้แล้วมั้ง Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความอันดับสุดยอดนะครับ ทั้งหมดของตัวละครที่โผล่มาใน ไอ ดี ของจานเป็น top top ของทุกเซิร์ฟเวอร์นะรวมกันเลยนะครับ เพราะว่าจานเล่นจีนไทยไต้หวันเนี่ยมาจนเกือบ สอง ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ใกล้ถึงกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปีของทางเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นกิจกรรมกันกับหลงหลง เอส พี จานเองก็จะพยายามหามาได้ แม้แต่ว่าจะการันตีจานก็สัญญานะครับว่าจะพยายามหามันได้สำหรับใครนะครับมีตัวละครในดวงใจตัวไหนสัก ห้า อันดับ สาม อันดับก็ได้ที่โผล่มาใน ไอ ดี จนไม่รู้จะโผล่มายังไงโผล่มาจนดาวแดงทะลุเป็นดาวรุ้งแล้วก็ได้ ลองคอมเมนต์ตอบ พูดคุยกันได้นะครับ จะดูว่าหลายๆคนเนี่ยประสบพบปัญหาเดียวกันหรือเปล่า หรือหลายๆตัวละครที่ทุกคนเจอและจารย์ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเช่นมังกรสายฟ้า เอส อาร์ เหมือนกัน แต่ว่าจะอย่างที่บอกครับ บางตัวเนี่ยมันมันโผล่มานานๆที ถึงจะโผล่มาบ้างแต่ก็นานๆทีครับ แต่ที่ยกมานี่คือมาจนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ฝากร้านเติมเงินสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้เต้นต้องขอตัวลาไปก่อน อยากดูฮะอยากดูอันดับ top top ตัวไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ เดี๋ยวจานหยิบจับมาทำให้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ปุนๆครับ